สวัสดีครับ วันนี้วันที่แปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ วันนี้มาให้น้ำ สวนยางจะทดลองดูซิว่า จะได้ไหม แต่ใบก็หล่นเยอะครับ นี่ผม ใบหล่นเยอะมากเลย แล้วก็เราก็สูบน้ำใส่ ปล่อยให้มันไหลไปในร่อง พอดีโชคดีที่ที่ของเรา มันเป็นที่ลาดเอียงนิดหน่อยฮะตรงนี้ก็เลยน้ำก็เรา ไปไม่ถึงเราก็ใช้แค่สายต่อออกไปช่วยหน่อยนึง แล้วก็ปล่อยไปครับ สายท่อเมนสามนิ้ว ท่อปล่อยน้ำนี่นิ้วครึ่ง ออกสามจุดครับ นี่ครับ บ่อบาดาลที่เจาะเมื่อ ปลายปี ธันวา จะลองดูเนาะว่าได้ผลไหม ระบบเจาะครับ ผมว่าผมจะลองเจาะทะลุแรงไหวไหม ใบก็เริ่ม หล่นเยอะแล้วฮะสำหรับแปลงนี้ผมจะทดลอง หนึ่งพัน ต้นดูสำหรับปีนี้นะ แต่ก็ยังพอได้อยู่นะ อ่ะ เรามาดูที่ยางที่เจาะ นี่ครับ แห้งเร็วมากเลย ยางที่เจาะกับต้น ครับ แล้วเราก็มาดู ระบบเจาะ อ้าว ใครเอาดาบมาแขวนที่นี่ <laughs> สปาร์ต้าใครไม่รู้ นี่ครับ มีใบด้วย โอ้ อันนี้ยางออกมาใหม่ ยังไม่แห้งเลยนะตรงนี้ เดี๋ยวผมลองเอาไม้จิ้มลงไปก่อน นี่อีกสองถ้วยข้างล่างครับ ยางหน้าแล้งครับ ออก ออกไม่ออกครับ แต่จะออกน้อย เดี๋ยวผมจะลองเอาไม้จิ้มดูก่อน โอ้ เป็นขนมถ้วยฟูเลย นี่ นี่ โอ้ น้ำยางออกครับ ระบบเจาะฮะ เนี่ย ขอต้องกดตัวนี้หน่อยสิ นี่ ครับ ลองดูเนาะ เดี๋ยวผมจะรายงาน โอ้ นี่ถ้วยครึ่งครับ เกือบล้นเลย นี่ อันนี้สามเข็ม เหมือนกันครับ สามเข็มเหมือนกัน ตัวนี้ออกไหม ออกครึ่งถ้วยเอง มีใบแถมด้วยครับ ต้องเก็บออก เดี๋ยวเขาไม่ซื้อ นี่ครับ ระบบเจาะ นี่ก็เต็มแล้ว เดี๋ยวกะว่าอีกสักวัน อีกสักเข็มก็ไปขายแล้วครับเนี่ย นี่ นี่ระบบเจาะนะ ใครสนใจ มาศึกษาดูได้ครับ ไม่คิดค่าใช้จ่าย ไม่เปลือง ค่าใช้จ่ายเปลืองค่าน้ำมันที่ขับมาเท่านั้นเองครับ เจาะ ยาง เจาะหนึ่งวัน หยุดสองวัน ทำงานกลางวัน เริ่มตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไปตอนไหนก็ได้ ทำตอนเย็นๆกลางคืนยิ่งดี ประมาณสักห้าหกโมงเย็นก็ยิ่งดีครับ หนึ่งพันต้นที่ทำแค่ สมมติเราทำสองคนน่ะ ใช้เวลาประมาณ สองชั่วโมงครับ เสร็จละ เดินเจาะนะ เจาะอย่างเงี้ยนะ เจาะแทงจุ๊บแล้วเอาหลอดใส่ ก๊าซก๊าซนี่ ที่ให้ ก็คือ เดือนนึงให้สามครั้ง ครั้งนึงต้นทุนจากก๊าซ ห้าสิบสตางค์ สามครั้งเดือนหนึ่งให้เราให้สามครั้งเนี่ยตกบาทห้าสิบ ให้แต่ละครั้งสิบวัน สิบวันเราเจาะได้ประมาณ อ่าสามเข็ม เนี่ย สามเข็ม ถึงสี่เข็ม เราก็จะได้ขายละ แค่บาทห้าสิบ ต่อเดือน ห้าสิบตังค์เราก็เจาะได้ประมาณ สาม สามเข็มก็ให้การทีสามเข็มให้การทีก็สิบวันเดือนให้สามครั้ง ต่อหนึ่งเข็ม อ่าต่อหนึ่งถุง เราก็จะ เจาะได้ประมาณสามเข็มครับ เจาะหนึ่งจุดสองเจาะหนึ่งจุดสองเจาะหนึ่งจุดสอง ทำงานกลางวันฝนตกก็ไม่สนใจมีหมวกนี่หมวกนี่ หมวกนี่เดี๋ยวหมุนมาได้ปั๊บนี่ หมวกมาคลุมเลยครับ เพราะฝนไม่มันไม่ได้ลงมาเป็นลิ่มที่ลงมาจากจากต้น ฝนตกใส่ต้นแล้วลงมาในถ้วยไม่มี ก็มีแค่หลอดตรงนี้ไม่ได้มีแผลแล้วก็ไม่ต้องกลัว ยางเป็นเชื้อราไม่ต้องกลัวว่า ยางจะ ลูกน้องเอายามาทา ครับเวลานั้นพวกเราดึงออกเนี่ย ปุ๊บออกแล้วมันก็มันก็ปิดรูแล้วครับเนี่ยปิดรูแล้ว ต้น เมื่อที่ทำผ่านไปครับนี่ นี่หลุดละ เมื่อปีที่แล้ว นี่อันนี้เจาะที่ผ่านไปเมื่อเร็วๆนี้ นี่ครับ อันนี้เมื่อห้าปีที่แล้ว ปีนี้ผมทำมาเข้าปีที่หกแล้วนะนี่ห้าปีที่แล้วครับ เนี่ยหลุดละ ยางสมบูรณ์ครับ ไม่เป็นแผลด้วยเนี่ย ดูดูแผล สองปีครับกลับมาเจาะที่เดิมได้อีกแล้ว ยางนี่ไม่ต้องโค่นละอยู่กับเราไปเป็นธนาคารให้เราตลอดไปเลย ถึงลูกถึงหลานเราอะ ปีที่แล้วได้ตันหกเต็มที่ปีนี้ได้ประมาณสองตัน ต่อเที่ยวเที่ยวนึงก็ครึ่งเดือนเดือนขายสองครั้ง ยางก็จะอยู่กับเราไป ห้าหกสิบปีเราจะไม่อยู่ถึงแล้วผมผมไม่เอาแล้วผมอยู่อีกสักประมาณสัก เท่าไหร่ก็ได้ขอเขาให้อยู่เท่าไหร่ก็อยู่เท่านั้นก็กลับบ้านเก่าละ แต่ก่อนจะกลับนั้นเราก็ทิ้งมรดกไว้ให้ลูกเรา ลูกเราก็ต้องมีครอบครัวมีให้ฐานหลานเราแล้วต้นยางนี่แหละครับเป็นธนาคารที่ ไม่ต้องไปลำบาก ไม่ต้องไปปลูกไม่ต้องไปทำอะไรอีกแล้วครับ หว่านปุ๋ยเก็บหว่านปุ๋ยปุ๊บเจาะเอาตังหว่านปุ๋ย เดือนนึงก็ผมให้ปุ๋ย เดือนละครั้ง ห้าสิบไร่เนี่ย ห้าสิบกว่าไร่สามพันต้นเนี่ยผมให้ปุ๋ยครั้งละสิบแปดลูกครับ เคมี เคมี เอ๊ะ สิบหกลูก สิบหกลูก เคมีแปดลูก อินทรีย์แปดลูก ปีนี้ผมมาให้ขี้เป็ดครับ จะไม่ไปเอาปุ๋ยเคมีมาใส่ครับ เนี่ย ขี้เป็ดเนี่ยเต็มเลย ผมหว่านไปแล้วครับ หว่านอย่างหนา เฉพาะแปลงนี้สิบ แปลงเอ อ่า โซนซี ที่ผมกำลังศึกษาเรื่องของให้น้ำในสวนยางพาราระบบเจาะ เราคิดว่า หนึ่งพัน ต้นเนี่ยเราทดลองดูก่อน มีอยู่ สิบ สิบสอง ไร่เศษๆครับ ผมให้ขี้ไก่ไปอยู่ประมาณ เจ็ด ตัน ขี้เป็ด ขี้เป็ด ไม่ขี้ไก่นะ ขี้เป็ด เจ็ด ตัน คราวนี้เราไปคำนวณปุ๋ยเคมี เจ็ด ตันเนี่ย ตันละ หนึ่งพัน บาท รวมค่าน้ำมันแล้วนะ ตันละ หนึ่งพัน บาท ถ้าหากว่าเราไปซื้อปุ๋ยเคมี ถ้าลูก กระสอบละเดี๋ยวนี้เห็นเพื่อนกันบอกไปซื้อมาเร็วๆนี้ ยี่สิบเอ็ด เจ็ดสิบสี่ ตกเข้าไปตั้งพันกว่าครับ เราคิดแค่พันเดียวพอ พันนึงได้แค่ห้าสิบโล ขี้เป็ดผมพันกิโล เออพันบาท ผมเสียพันบาท ผมได้พันกิโล ตกกิโลละบาท รวม รวมค่าน้ำมันแล้วนะ โลละบาท ปุ๋ยเคมีได้กระสอบเดียว ห้าสิบโล แต่อันนี้ผมได้ถึง หนึ่งพัน โล เสียเงินเท่ากัน ผมก็จะทดลองดู ผมเลยใส่หนักหน่อยครับ ปีนี้มันจะเป็นยังไง ผมจะไม่ใส่เคมีนะครับ นะ ลองดูเนาะ มาดูได้ครับที่สวนสทนัท ศูนย์ หก ห้า สาม เก้า ห้า เก้า แปด ห้า หก หรืออยากได้อุปกรณ์ไปทดลองเจาะก็ได้ จะสั่งทีละร้อยสองร้อย มีหลายๆท่านครับที่สั่งจองไว้ปีนี้สั่งไว้หลายเจ้าเลย เจ้าละพัน สองพัน สามพัน ชุด ก็ได้ครับ เดี๋ยวผมเตรียมอุปกรณ์ไว้รอท่าเนาะ ประมาณเดือนฝนตกเร็วหน่อยก็ประมาณปลายเดือนพฤษภาก็น่าจะเจาะได้ครับ แล้วก็พี่น้องชาวสวนยางระบบกรีดก็ดี ระบบเจาะก็ดีก็น่าจะประมาณพฤษภา ปลายปลายพฤษภา ของผมก็ประมาณนั้นแหละครับ นะ สนใจก็มาได้ครับ โน่นตะกร้า ตะกร้ายังตากแดดอยู่เลย เดี๋ยวขยายให้ดูนั่นครับ เดี๋ยวเที่ยวนี้เอาไปขายอีก ชุดที่เราไม่ได้ให้น้ำนี่เป็นแบบนี้ครับ ล้นเลย แต่แตกใบอ่อนแล้วนะ แตกแล้ว ที่ไม่ให้น้ำ ยางยังอยู่ในถ้วยอยู่เลย อันเดี๋ยวจะให้ดู อ๋อ นี่หนึ่งถ้วย แล้วนี่อีกหนึ่งถ้วย นี่คือไม่ได้ให้น้ำครับ ร่วงเหมือนกัน อันนี้แปลงโซน โซน เอ นี่มีใบแถมด้วย นี่โซน A ใบร่วงเร็วมากเลย แล้วมาเทียบกับโซน C ที่ผมให้น้ำอยู่ ผมทำเป็น A B C นะ นี่หันมาทางทิศตะวันออก โซน C ใบยังตกอยู่ครับที่ให้น้ำ ผมยังเจาะอยู่ โซน A โล้น ร่วง ร้อน ครับ มาดูได้นะที่อำเภอวังทองห่างจากตัวอำเภอแค่ห้ากิโลเอง อยู่ติดถนนดำนี่นะครับ เข้าออกง่ายครับ รถอะไรก็มาได้ จักรยานก็มาได้ <laughs> ใกล้ๆนะ ไกลๆไม่ไหวน้องโป่ง นี่ครับ กำลังระบบให้น้ำอยู่ ก็เดินไปคุยกับพี่น้องเราไป ทักทายมาได้ครับที่ ศูนย์ หก ห้า สาม เก้า ห้า เก้า แปด ห้า หก ผมเดินอยู่ระหว่างทางที่ตะวันตกเป็นโซน A ใบหล่น แล้วก็แตกแล้วด้วย แตกเร็วครับ บางต้นใบเพฉลาดแล้วล่ะ โซน C กำลังให้น้ำ นี่ ไอ้ที่หล่นนะ ไอ้ที่หล่นมันแตกเลยครับ แตกแตกเร็วมากๆเลย เนี่ย ใบข้างล่างยังไม่ร่วงหมดเลยครับ ข้างบนแตกแล้ว เดี๋ยวจะขยายให้ดู โอ้ย ตรงไหนเนี่ย นี่ครับ นู่นครับ แตกละ เนาะ อ่ะ ยังไงก็มาดูกันได้นะ ยามว่างๆ ไม่ได้กรีดยาง อยู่ภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคกลาง ภาคอีสาน วิ่งผ่านไปผ่านมาจังหวัดพิษณุโลกครับ มาแวะดูได้ครับ ผมอยู่ตลอดเลย โทรมาก่อนแล้วกันนะ เออ บางทีก็อยู่ที่ทำงาน แต่ส่วนมากจะอยู่ที่สวนยาง แล้วหรือก็อาจจะไปมีธุระข้างนอกก็อาจไปก็โทรมาก่อนแล้วกันนะครับ นี่ครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวผมจะไปขายชุดนี้ก่อน อีกสักเข็มนึง นี่ครับ ยังมีอยู่เลย ใบก็ร่วงเยอะเหมือนกัน แต่ก็ไม่ใช่ปัญหา โอเค แค่นี้ก่อนเนาะ สวัสดีครับ